สวัสดีค่ะ น้องเบนค่ะ สาวอีสานแม่บ้านญี่ปุ่น มาจ้าพี่น้องมาทานมาม่าด้วยกันจ้า อาหารเที่ยงของน้องเบนนะคะ มาม่าจ้ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ มืดมาก ครึ้มมาก ออกไปทำคลิปไม่ได้นะคะ ก็มาทานมาม่าด้วยกันนะคะ น้ำหนักขึ้นสองกิโลค่ะ น้องเบ้นต้องลดหุ่นโดยการกินมาม่า อืม น้องเบ้นขอให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ต่อสู้กับโรคร้ายโรคนี้ให้ได้เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆนะคะพี่น้องจ๋า สู้ๆให้กำลังใจทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ น้องเบนด้วยนะคะ สาวอีสานแม่บ้านญี่ปุ่นค่ะ ให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็น้องเบนก็ขอทานมาม่าต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ